เปิด 13 อันดับคณะหมอลำที่มีผู้ติดตามมากที่สุด จะเป็นวงไหนและใครได้อันดับหนึ่งไป เมื่อนี้พี่น้องค่ะสาวไอจะมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องสู่แฟนหมอลำฟัง และวันนี้นะคะพี่น้องค่ะสาวไอไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับบ่าวโจดีไซน์สวัสดีค่ะบ่าวโจ
สวัสดีครับสาวไอสวัสดี FC แฟนคลับทางช่องมักหมอลำนิวส์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับบ่าวโจ้กับสาวไอเนี่ยจะมาเปิด 13 อันดับคณะหมอลำที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดพี่น้องครับโอ้โหบอกได้เลยว่า อันดับที่1เนี่ยทำไมถึงมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ และอันดับที่2ตามมาติดๆคือวงไหน
อืม จ้ะ
เราสองคนจะมาเล่าให้ฟังครับอ่ะ
จ้ะ
สาวไอ
จ้ะ
เขาอัปเดตล่าสุดในปีนี้ใช่ไหมก็คือปี 2568 ใช่ไหม
ถูกต้อง
ซึ่งปีนี้ เขาเรียกว่าหมอลำเนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับและหมอลำก็ได้ถูกยกให้เป็นหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง เครือธุรกิจหรือแวดวงธุรกิจเนี่ย ที่ทำให้ มีการกระจายรายได้
จ้ะ
ต่อชุมชน
จ้ะ
และก็ทำให้เศรษฐกิจชุมชนในละแวกนั้นเนี่ยเติบโตได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
และก็หมอลำไม่ได้กระจุกอยู่แค่ภาคอีสานเหมือนที่ผ่านมาพี่น้องครับหมอลำถูกเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
จ้างให้ไปขึ้นเนี่ยทางเหนือเอ่ยภาคกลางก็บ่อยครั้งมากๆเลยที่เป็นการ on tour แล้วก็ ภาคใต้เองก็ มีกระแสก็คือเรียกร้องเหมือนกันนะอยากจะชมหมอลำแต่ด้วยการเดินทางอาจจะไกลนิดนึงก็ได้รับชมผ่านทางเขาเรียกว่าโลกออนไลน์ต่างๆนี่แหละ
อืเพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีทำให้
ครับ
หมอด้วยหมอลำเองเนี่ยด้วยเอกลักษณ์ของคำว่าหมอลำนะคะทุกคนคะแล้วก็บวกกับโซเชียลที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศประเทศใกล้เคียงหรือว่าภาคอื่นๆเนี่ยเข้าถึงหมอลำได้ง่ายขึ้น
ครับ
จ้ะ
โอเคเนาะ แล้วทีนี้วันนี้นะครับเราสองคนจะมาเปิด 13 คณะหมอลำที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน YouTube นะครับในแอปแดงนะครับ
จ้ะ
อัปเดตล่าสุดในปี 2568 เลยนะครับ
จ้ะ
มาถึงอันดับ ที่ 13 เลยแล้วกันเนาะ
จ้ะ
อันดับที่ 13 นะครับได้แก่วงหมอลำเสียงวิหกนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า
อืม
28,500 คนครับ
อือหือก็ถือ
หมอลำเสียงวิหกก็ถือว่าเป็นหนึ่ง
อันนี้ อันเนี้ยเป็นของคณะหมอลำนะคะไม่ใช่ของศิลปินหรือว่าผู้บริหารนะ
ครับ อ๋อแล้วก็ไม่ใช่ของ
เป็นวงเป็นหมอลำเลยคณะของหมอลำเลย
อ๋อ แต่ทีนี้ของเสียงวิหกเขาจะมีของเป็นค่ายด้วยนะอย่างค่ายเป็นหนึ่งอ่ะ
จ้ะ
เป็นหนึ่ง Official นี่ก็ของเสียงวิหกนะ
จ้ะ อืมอันนี้แยกคือเขาแยกเป็นหมอลำเลย
ใช่ไหมเดี๋ยวนะอ๋อใช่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 เดี๋ยวนะค่ายเป็นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้เราขออนุญาตหาข้อมูลแป๊บหนึ่งพี่น้องค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
จ้ะ แล้วก็ระหว่างบ่าวโจหานะคะทุกคนค่ะ
อ๋อเนี่ย
จ๊ะ
ค่ายเพลงเป็นหนึ่งของเสียงวิหกเนี่ยมีผู้ติดตาม 114,000 คนแต่ที่เขาจะอันดับมานะครับ อันนี้คือเขาจัดอันดับมาเป็นของคณะหมอลำจริงๆ ที่ไม่ใช่เป็นของค่ายเพลงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับมาถึงอันดับที่
จ้ะ
13 เลยแล้วกันนะครับก็คือเป็นของทางหมอลำเสียงวิหกนะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่
จ้ะ
28,500 คนครับสาวไอ
จ้ะ
อันดับ 12 เลยแล้วกันเนาะ
จ้ะ
อ่ะ
หมอลำน้องใหม่ล่าสุดจากทางบ้านอีสานนครศิลป์ที่มีผู้ติดตามมากกว่านะคะ 30,000 นะคะ 9,000 นะคะ 9.2 เนาะคนก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ครับ ครับ
อืม
ผม
จ้ะ
มาถึงอันดับที่ 11 นะครับ อันดับที่ 11 ได้แก่หมอลำคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ครับ มีผู้ติดตามมากกว่า
อืม
61,800 คนครับ
จ้ะมาถึงอันดับที่10ค่ะทุกคนค่ะก็คือหมอลำระดับตำนานอย่างคณะหมอลำเสียงอีสานผู้ติดตามที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนค่ะ
ครับผม และอันดับที่ 9 นะครับ ได้แก่หมอลำน้องใหม่นะครับ ฤดูกาลแรกอย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มีผู้ติดตามมากถึง 85,400 คนครับโอ้
อืม
โหถือว่าไม่ธรรมดาเนาะ
ใช่
อ่า
และก็นะคะมาถึงอันดับที่8นั่นก็คือซานเล้าบันเทิงศิลป์
สารบันเทิงศิลป์นะครับ มีผู้ติดตามมากกว่า 100,500 คนครับ
อ๋อ โทษทีค่ะพี่น้องค่ะสาวไออ่านผิด
อ่า ครับผมสาวไออ่านสลับการที่7 เนาะอันดับที่ 7ได้แก่หมอลำคณะหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
ใช่ ใช่ๆ อืม
ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 133,000 คน
จ้ะ ส่วนนะคะอันดับที่6ก็คือนะคะคณะหมอลำศิลปินภูไทยที่มีผู้ติดตาม144,000คนค่ะทุกคนค่ะ
อ่า ครับ โอ้โห
อื ม
อันดับที่5นะครับได้แก่หมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรครับมีผู้ติดตามมากกว่า 152,000 คนครับ
จ้ะ และต่อมานั่นก็คืออันดับที่4ก็คือคณะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ผู้ติดตาม 222,000 คน
ครับผม มาถึงอันดับที่3นะครับ
มาถึง จ้ะ
อันดับที่3ได้แก่คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับ มีผู้ติดตามมากกว่า 254,000 คนครับ
จ้ะ และก็อันดับที่2ค่ะทุกคนค่ะคือเหลือไม่กี่วงแล้วใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทางบ้านเนี่ยมีคอมเมนต์หรือว่าคิดเอาไว้ในใจแล้วหรือเปล่า
ในใจหรือยัง
ว่าเป็นวงไหนกันบ้าง
อันดับที่2 ได้แก่วงไหนเอ่ย
คณะหมอลำนะคะปีนี้เข้าสู่ปีที่10ฤดูใกล้จะกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่10ก็คือหมอลำใจเกินร้อยที่มีผู้ติดตามนะคะ831,000คน
ครับผม คว้าอันดับที่2ไปนะครับและแน่นอนแล้วครับว่าอันดับที่1ต้องตกเป็นของหมอลำโซเชียลครับ
ใช่ค่ะ อืม
หมอลำที่มีผู้ติดตามในด้านโซเชียลสูงที่สุดไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทาง บ้านฟ้าหรือว่าบ้านแดง
จ้ะ
เขาก็ครองอันดับหนึ่งไปเหมือนกันนะครับล่าสุดมาเป็นอัปเดตในส่วนของบ้านแดงเนาะ หมอลำคณะนี้ก็คือหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับครองอันดับที่1เช่นเคยพี่น้องครับ มีผู้ติดตามอยู่ที่2
อืม
ล้านอันนี้คือหลักล้านแล้วนะ จากที่อ่านมาคือหลักหมื่นกับหลักแสนนะ
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่2,780,000 คนครับ
อือหือเรียกแบบว่าก้าวกระโด้ดไปเลยทีเดียว
โอ ถือว่าผู้ติดตามเยอะมากๆเลยนะแล้วบอสโจยมนินทร์เองผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เคยออกมาเคลื่อนไหวในหลายๆครั้งเหมือนกันว่ากว่าจะมีผู้ติดตามได้ขนาดนี้เนี่ยทางบอสโจเองเนี่ยก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกัน
อืม
เริ่มมาจากศูนย์เริ่มมาจากหนึ่งเหมือนกันกว่าจะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ถือว่าใช้ เขาเรียกว่าใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ มาในยุคที่โซเชียลเนี่ย มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตต่อการดำรงชีวิตของ คนทุกเพศทุกวัยพี่น้องครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ในยุคนี้ generation นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า สื่อโซเชียลที่มีให้ใช้ฟรีก็เยอะแยะมากมายถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับอย่างหมอลำทุกๆวงที่เรากล่าวมานะครับเขาก็ได้มีการนำโซเชียลเนี่ยคือแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับเข้ามาเสริมในการที่จะ เขาเรียกว่าถ่ายทอดการแสดงนะครับให้ออกไปสู่สายตา
ค่ะ
FC แฟนคลับได้ให้กว้างที่สุดนอกเหนือจากการรับชมผ่านทางหน้าเวทีเท่านั้นนะครับการ
ค่ะ
อัปเดตขึ้นสู่โลกออนไลน์เนี่ยอันนี้ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เขาเรียกว่าวงหมอลำของแต่ละวงเติบโตไปเหมือนกันแล้วก็ทำให้วงการหมอลำนะครับถูกยกให้เป็นว่าคือหมอลำไม่มีวันตาย
จริง
นะครับวิวัฒนาการไปถึงไหน หมอลำก็ก้าวล้ำไปถึงที่นั่นเหมือนกันดูจากเนี่ยครับ
อืม อืม
ดูจาก ที่ผู้บริหารหมอลำแต่ละวงนะครับได้มีการนำสื่อโซเชียลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่คณะแล้วก็แก่วงการด้วยครับ
ค่ะและที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคือมีผู้ติดตามเนี่ยคือถ้ามองตาม ยอดผู้ติดตามเนาะบ่าวโจ ก้าวกระโดดมากกว่าวงอื่นจริงๆแล้วเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะหรือว่าบอสโจโยมนินทร์เป็นผู้แบบวงแรกๆหรือว่าผู้ริเริ่มนำสื่อโซเชียลนะคะมาใช้ในกับ ในงานหมอลำก็เลยทำให้
ครับ
บอสโจโยมนินทร์เองเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะคะสำหรับผู้บริหารวงอื่นเนี่ยก็คือยอมรับนะคะว่าบอสโจโยมนินทร์เนี่ยเป็นคนแรกๆแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มนำสื่อโซเชียลนะคะมาใช้กับวงหมอลำนั่นเองทำให้เป็นการโปรโมทเป็นการทำ PR ให้กับวงหมอลำนั่นเองค่ะ
ครับผมนี่ก็คือเป็น 13 อันดับนะครับ คณะหมอลำที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดในบ้านแดงหรือว่า YouTube นะครับ
จ้ะ
ในปี 2568 พี่น้องครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางเพจสุดยอดแห่งสยามด้วยนะครับ เขาก็ได้มีการจัดอันดับแล้วก็ลงข้อมูลไว้ตามนี้เลยนะครับในทางหน้าเพจเลยนะครับ
จ้ะ และอีกเรื่องหนึ่ง
สำหรับวันนี้ ครับ
บ่าวโจ้ต้องบอกกับทางFC
ครับ
แฟนคลับนะคะแฟนหมอลำทั้ง 13 วงนะคะว่าเราจัดอันดับตรงนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบว่าใครนะคะดังกว่าใครหรือว่าศิลปินวงไหนหรือวงไหนที่ได้รับการนิยมมากกว่ากันแต่จริงๆแล้วก็คือเรามาอัปเดตนะคะว่าแต่ละวงเนี่ยมีช่องทางที่ทำให้ FC แฟนคลับแฟนหมอลำไปติดตามได้นะคะที่บ้านแดง
ครับ อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิมาดราม่าหาว่าเราเปรียบเทียบ
ครับผม
จ้ะ
ก็เข้าใจตรงกันนะพี่น้องครับอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ